โอเค มา วันนี้ผมมีเรื่องที่จะมาคุยกับทุกๆคน แล้วก็มาปรึกษาทุกๆคน คืออย่างที่ทุกๆคนเห็นแหละ ช่วงหลังๆมาเนี่ยยอดวิวของช่องเรามันก็ไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อน ส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเพราะผมเองที่ช่วงหนึ่งผมหยุดทำไป แล้วพอกลับมาเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาเนาะมันก็ต้องแบบรื้อฟื้นอัลกอริทึมเอยระบบนู่นนั่นนี่เอยรวมไปถึงความสม่ำเสมอของผมอะซึ่งมันก็ทำให้ผมคิดอะไรหลายๆหลายๆอย่างนะ คือแบบ เฮ้ยคอนเทนต์ของเราไม่ดีหรือเปล่าวะ เฮ้ยคอนเทนต์ของเรามันไม่ได้ดึงดูดคนหรือเปล่าวะ เฮ้ยคนเขายังสนใจเรื่องอะไรพวกนี้อยู่หรือเปล่าวะ หรือเอาง่ายๆ เราควรยังทำตรงเนี้ยต่อไปหรือเปล่าวะ มันมีประโยชน์กับผู้คนจริง ๆ หรือเปล่าวะ แต่ก็นั่นแหละ จากที่ผมได้เห็นหลาย ๆ คนที่มาคอมเมนต์ที่ยังดูคลิปจนจบไม่ว่ายอดวิวมันจะน้อยแค่ไหนเนี่ย และจะให้ผมยอมแพ้ไปดื้อๆอย่างนี้เหรอ สิ่งที่เราสร้างกันมาเนี่ย และบวกกับช่วงก่อนหน้านี้ที่ผมได้เปิด coaching ตัวต่อตัวไป คือมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยนะ คือ มันเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยผมรู้สึกทำแล้วมันดีมันมีความสุขมันสนุกกับมันอ่ะคือผมได้เรียนรู้จากคุณแล้วคุณก็ได้เรียนรู้จากผมคือเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันน่ะและผมเชื่อนะว่าสิ่งที่ผมพูดสิ่งที่ผมนำเสนอสิ่งที่ผมทำคลิปสิ่งที่ผม coaching ไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ช่วยหลายๆคนมันเป็นสิ่งที่พัฒนาหลายๆคนน่ะแต่ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงค่าใช้จ่ายมันก็ยังมีเหมือนเดิมไงการทำคลิปแบบเนี้ยมันก็ต้องใช้ทุนใช้ค่าใช้จ่ายคือตอนเนี้ยไม่ใช่ตอนนี้หรอกจริงๆก็มีมานานแล้วนี่แหละ YouTube เนี่ยมันมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า membership คือมันเป็นเหมือนการที่คุณเสียตังค์รายเดือนเพื่อสนับสนุนครีเอเตอร์คนนั้น อย่างพื้นๆเนี่ยทุกคนก็จะมี badge เป็นของตัวเอง คือ badge เนี่ยมันเป็นเหมือนกับรูปที่อยู่ข้างหลังชื่อของคุณเวลาที่คุณคอมเมนต์ หรืออาจจะเป็นอีโมจิประจำช่องช่องนั้น อาจจะเป็นมีมหรืออะไรก็แล้วแต่ อันเนี้ยคือพื้นฐานเลย แล้วเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงเรื่อง coaching ไปอ่ะ คือในปัจจุบันในเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยผมก็เข้าใจนะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะจ่ายตังค์เพื่อ coaching กันได้แบบตัวต่อตัว ผมก็เลยคิดว่าเออเฮ้ยในเมื่อมันมี membership แบบเนี้ยเพราะฉะนั้นตอนนี้เราสามารถใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้ ซึ่งมันก็จะทำให้พวกคุณเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายยิ่งขึ้น แต่เนื้อหาต่างๆเนี่ยก็ยังเข้มข้นเหมือนเดิม นั่นแหละสิ่งที่ผมอยากจะมาปรึกษาทุกคนก็คือ ผมอยากจะให้พวกคุณทุกคนเนี่ยออกไอเดียเสนอไอเดียว่าแบบเฮ้ยมันควรที่จะมี benefit อะไรบ้าง tier แรกเนี่ยก็อาจจะเริ่มจากการที่คุณจะดูคลิปได้ก่อนใคร หลังจากที่ตัดเสร็จหรืออาจจะเป็นการที่คุณจะคอมเมนต์ใน community ของเราได้โต้ตอบนู่นนั่นนี่กับผมได้ tier ที่ 2 อาจจะเป็นการที่คุณสามารถที่จะเข้าถึงอะไรได้มากขึ้น มีส่วนร่วมในการคิดไอเดีย หรือว่ามีส่วนร่วมในการสร้างคลิปคลิปต่อไป หรือ tier ที่3เนี่ยอาจจะเป็นคลิปที่แบบเฮ้ยเจาะจงถึงปัญหาของคุณโดยเฉพาะ คือการที่ผมเปิด Membership เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของเงินอย่างเดียว คือส่วนหนึ่งมันก็ใช่แหละ แต่หมายถึงว่ามันคือการที่คุณได้สนับสนุนผมในการที่จะผลิตคลิป ในการที่เราจะสร้าง community นี้ขึ้นมาให้มันดีขึ้นให้มันใหญ่ขึ้นทั้งในเรื่องของคุณภาพ เนื้อหาอาจจะเป็นทีมงานรูปแบบของคลิปอะหลังๆมาเนี่ยผมก็พยายามทำคลิปหลากหลายแนวหลากหลายสไตล์มากยิ่งขึ้น แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ลองไปดูกันได้นะ ทั้งคลิป short ทั้งคลิปยาวเลย และนอกจากนี้ member เนี่ยจะได้รู้ทุกสิ่งก่อนใคร คือถ้าเกิดว่าในอนาคตผมปล่อย Product อะไรออกมาเนี่ย คุณก็จะเป็นคนแรกๆที่ได้เห็น หรืออาจจะได้ลองใช้เลยก็ได้ คือผมอาจจะแบบเฮ้ยให้เป็นของขวัญ อาจจะเอามาแจกหรือเวลาไปเที่ยวไหน อะไรประมาณเนี้ยเราก็อาจจะมีของขวัญมาเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการตอบแทนให้กับพวกคุณทุกคนเนาะ อันที่จริงเรามาเปิด Member พร้อมกันเลยดีกว่า เปิด Member ฟังมันดูแล้วแปลกๆนะสำหรับตอนนี้ Benefit ของคุณเนี่ย ก็จะมีเริ่มจาก basic ก่อนก็คือเป็น badge เป็นอีโมจิแล้วก็สามารถดูคลิปได้ก่อนใคร และบวกกับมีส่วนร่วมในการที่เป็น community สามารถที่จะมาตั้งคำถามว่าแบบ เฮ้ย วันนี้ไปเจอเสื้อเชิ้ตมาควรที่จะเลือกเสื้อเชิ้ตสีขาวหรือว่าสีดำก่อน มาถามเพื่อนๆทุกๆคน แล้วคนอื่นๆที่เป็น member เนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาตอบคุณได้ แต่นั่นแหละสำหรับใครที่ไม่ได้พร้อมนะตอนนี้ไม่สะดวกนะตอนนี้เนี่ยไม่เป็นไรเลยนะครับไม่เป็นไรเลยจริง ๆ คลิปทุกๆอย่างเนี่ยมันยังเหมือนเดิมทุกๆคลิปที่ผมตั้งใจทำเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยทุกๆคลิปที่ผมตั้งใจทำผมเอาไปใส่ member หมดไม่ใช่ คือ member เนี่ยมันจะเป็นคลิปที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่โดยเฉพาะคือทุกๆคลิปที่ผมจะปล่อยใน member เนี่ยมันจะเป็นคลิปใหม่ที่มันจะไม่ได้กระทบต่อช่องนี้อยู่แล้ว คือไม่ว่ายังไงคลิปที่มีอยู่ในช่องนี้ หรือคลิปที่จะปล่อยออกมาในช่องนี้เนี่ยมันก็ยังมีของมันอยู่ คือมันเหมือนกับเวลาที่คุณไปสั่งข้าวอะถ้าเกิดว่าคุณสั่งพิเศษ คุณก็จะได้มากขึ้น แต่ไม่ว่ายังไงคุณก็จะได้กะเพราหมูกรอบไข่ดาวอยู่แล้วอะและไม่ว่ายังไงผมก็ยังรู้สึกซาบซึ้งกับทุกๆคนที่เข้ามาติดตามผม คือตลอดเวลาเกือบ 10 ปีที่ผมทำคลิปมาเนี่ยมันเป็นแบบเส้นทางที่แบบเฮ้ยมีทุกๆอย่างอะคือเรา ทำทุกอย่างขึ้นมาด้วยกันนะคือผมไม่สามารถที่จะถ่ายคลิปอยู่คนเดียวแล้วไม่มีคนดูได้ หรือแค่คุณเนี่ยซื้อของผ่าน affiliate link ของผม เวลาที่ผมลงคลิปไปแล้วมันจะมีแท็กสินค้าเนี่ยแค่นั้นเนี่ยคุณก็เป็นส่วนหนึ่งใน community นี้ในการสนับสนุนช่องนี้แล้วอ่ะหรือแค่คุณกดไลค์กดแชร์ ดูคลิปหรือคอมเมนต์เนี่ยแค่นั้นเนี่ยมันก็ดีมากๆแล้วก็นั่นแหละสำหรับใครสนใจเนี่ยก็ตอนนี้เราสามารถที่จะทำได้แล้วนะครับ คือผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคุณกดผ่านโทรศัพท์เนี่ยตอนนี้เหมือนยังทำไม่ได้มั้งหรือว่าคุณอาจจะต้องเข้าผ่าน Safari อ่ะแล้วคุณค่อยเข้า YouTube ผ่าน Safari ตรงนั้นอ่ะมันสามารถที่จะทำให้คุณลิงก์เข้าไปได้ หรือว่าเดี๋ยวผมแปะในคอมเมนต์ให้ก็ได้ ถ้าเกิดไม่เจอในคอมเมนต์เนี่ยก็เลื่อนดูใน description box แล้วกัน ก็เรียนเชิญทุกคนนะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ community ไอเสือของเราอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้เนี่ยเราเปิดช่อง TikTok แล้วนะครับ ก็ฝากไปกดติดตามผมด้วยนะ ขอบคุณตลอดเวลา 9 ปีที่ผ่านมาเกือบ 10 ปีที่ผ่านมาที่อยู่ด้วยกันมาขอให้ทุกคนมีวันที่ดี Good bye.